เริ่มเขียนวันที่กันเลยนะคะเด็กๆ วอแหวน ไม้หันอากาศ นอหนู วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบสาม นะคะ เดือนกุมภาพันธ์ พอพาน สระอุ ทอธง ทอทหาร สระอี ไม้เอก วัดหนึ่งนิ้วนะคะ ยี่สิบสาม วัดอีกหนึ่งนิ้ว เดือนกุมภาพันธ์นะคะ กอไก่ สระอุ มอม้า พอสำเภา สระอา พอพาน ไม้หันอากาศ นอหนู ทอธง การัน กุมภาพันธ์นะคะ วัดหนึ่งนิ้ว พศ พอพาน จุด สอศาลา จุดนะคะ แล้วก็วัดหนึ่งนิ้ว สองห้าหกห้านะคะ อ่าเดี๋ยวมาเราทบทวนกันอีกรอบนะคะ วอะนอวัน ปอุตอพุธ ตออีทีทีเอกที่ วันพุธที่ ยี่สิบสาม กอุมกุม ปอาภา ปอะนอพัน ตการัน คุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เราจะไม่เขียนตัวเลขกันแล้วนะคะเด็กๆ จะขึ้นคำว่า อังกฤษเลยนะคะ ขึ้นชื่อวิชาเลยนะคะ ให้เด็กๆเขียนตรงกับกอไก่เลยค่ะ ออ่าง อ่า ไม้หันอากาศ งองู กอไก่ รอฤ สอฤาษี อังกฤษนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะทบทวนนะคะคำอ่านอักษรภาษาอังกฤษกันนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ จอจาน งองู สระเอ ขอไข่ สระอี ยอยักษ์ นอหนู คอควาย สระอำ ออ่าง ไม้เอก สระอา นอหนู จออกงอจง ขอเอียนอเขียน คออำกำ ออานออาน อานเอกอ่าน จงเขียนคำอ่านนะคะ เสร็จแล้วขีดเส้นใต้สองเส้นเหมือนเดิมนะคะ ใต้คำสั่ง เดี๋ยวคุณแม่จะให้ อักษรตัวพิมพ์ใหญ่มานะคะ แล้วให้เด็กๆเขียนคำอ่าน อย่างเช่น ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ตัวอะไรคะเด็กๆ U ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆวัดหนึ่งนิ้วนะคะ อ่า ครูแม่จะขีดไว้หนึ่งครั้ง หมายถึงให้เด็กๆวัดหนึ่งนิ้ว แล้วก็เขียนเครื่องหมายเท่ากับที่จุดนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆวัดอีกหนึ่งนิ้ว อ่า ครูแมวก็ขีดไว้หนึ่งครั้ง ให้เด็กๆเขียนคำอ่าน U อ่านว่าอะไรคะ ยอ อู ยู ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไปให้เด็กๆวัดสองนิ้วนะคะลูก อ่า แล้วจุดไว้ อ่า คุณแม่จะขีดไว้สอง เส้นนะคะ สองครั้ง หมายถึงวัดสองนิ้วนะคะ อ่า เขียนตัวต่อไปก็คือตัว F นะคะ อ่า F แล้วก็วัดหนึ่งนิ้วเหมือนเดิม คุณแม่จะขีดไว้หนึ่งครั้ง วัดหนึ่งนิ้วนะคะ อ่า แล้วก็เครื่องหมายเท่ากับ วัดอีกหนึ่งนิ้วนะคะ อ่า เขียนคำงาน อ่า ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะ ตัวอะไรเอ่ย F นะคะ F อ่านว่า O A for F นะคะ สระ A O อ่าง แล้วก็ for fun O A for F นะคะเด็กๆ ยากไหมเอ่ย อ่ามาดูตัวต่อไปกันนะคะ ตัวนี้เลย อ่าตัว J เท่ากับเขียนให้ตรงกับตัวข้างบนเลยนะคะ เด็กๆเขียนให้ตรงแถวนะคะคำอ่านก็ให้ตรงกัน ตัวต่อไป V แล้วก็เท่ากับให้ตรงกันนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันอีกครั้งนะคะลูก อ่าคำอ่านก็เดี๋ยวเขียนให้ตรงกัน ต่อไป ต่อไปตัว O นะคะ เท่ากับเขียนให้ตรงกัน คำอ่านก็เดี๋ยวเขียนให้ตรงกันนะคะ ตัว I เท่ากับ เราเขียนอักษร ภาษาอังกฤษให้เสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันนะคะในคำอ่าน ตัวต่อไป B นะคะตัวนี้คือตัว B อ่านว่า เท่ากับให้ตรงกัน B E B นะคะตรงนี้นะ ต่อไปตัว R ลากเส้นตรงเลย เขียนเหมือนตัว B ตัว P นะคะมีอ่างด้วยเท่ากับให้ตรงกัน เสร็จแล้วคำอ่านเขียนให้ตรงกันนะคะ ขึ้นบรรทัดใหม่ตัว E นี่คือตัว E นะคะเท่ากับให้ตรงกัน ต่อไป S S สันดวงอาทิตย์นะคะ เท่ากับให้ตรงกันนะคะ คำอ่านก็เขียนให้ตรงกัน ขึ้นบรรทัดใหม่ อ่าตัวต่อไปนะคะ H เท่ากับให้ตรงกัน ตัวนี้อ่านว่า H นะคะ คำอ่านก็ให้ตรงกัน ต่อไปตัว T T นะคะเท่ากับให้ตรงกัน เดี๋ยวเราค่อยมาทบทวนกันอีกรอบนะคะ ต่อไป M เท่ากับก็ให้ตรงกันนะคะ M ต่อไป P นี่ก็ถูกตัว P นะคะ หัวสองช่องเล็ก เท่ากับให้ตรงกัน ต่อไป G เท่ากับให้ตรงกันเหมือนเดิมเดี๋ยวเขียนให้ตรงแถวทุกตัวเลยนะคะลูกไม่ต้องวัดนิ้วแล้วนะคะ ต่อไป Q สุดท้ายนะคะ Z ตัวสุดท้ายตัว Z เท่ากับให้ตรงกันแล้วก็ ตัว D นะคะ แล้วเด็กๆไม่ต้องเขียนชื่อแล้วนะคะลูก อ่าวันนี้ไม่มีชื่อนะคะ ให้เด็กๆขีดเส้นใต้นะคะ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะ อ่าเรามาเริ่มทบทวนกันนะคะ ตัวที่หนึ่งคือตัว U อ่าเท่ากับยอ อู ยู นะคะคำอ่านคือยอ อู ยู ตัวที่สอง F อ่านว่า O A for F นะคะเด็กๆเขียนลงไปเลย ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ตัวอะไรเอ่ย J นะคะตัว J เด็กๆเขียนไปลงไปเลย จอ A J ตัวต่อไป ตัวอะไรคะ V เด็กๆก็เขียนลงไปว่า W E V ได้ไหมเอ่ย อ่าบรรทัดต่อไป O O เขียนยังไงคะเด็กๆ O O O นะคะ ตัวต่อไป I อ่านว่า O I I ได้ไหมเอ่ย ขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวอะไรเอ่ย ตัว B นะคะ B อ่านว่า B E B นะคะ เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไป R R รู้จักไหมคะตัว R R อ่านว่า O R R รอการันนะคะ ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย E ตัวนี้ตัว E นะคะสามขีดนะ E อ่านว่า O E E เด็กๆเขียนลงไปหลังเครื่องหมายเท่ากับนะคะให้ตรงแถวนะ ต่อไป S S S สันดวงอาทิตย์นะคะ อ่าอ่านว่า O A S S นะคะ O A S S อ่า อ่าต่อไป ตัว H นะคะ H นะคะ H อ่านว่า O A H S นะคะ O A H S เขียนลงไปเลยค่ะ ต่อไปตัวอะไรคะเด็กๆ T อ่านว่าตอ E T เขียนลงไปเลยค่ะตอ E T คำต่อไปตัวต่อไป M ตัว M นะคะ อ เอ ม M เขียนลงไปเลยค่ะ อ เอ ม M ต่อไป ตัวอะไรเอ่ย P อ่านว่า พอ E P นะคะ พอ E P ขึ้นบรรทัดใหม่ ตัวอะไรคะ ใครไม่รู้จักบ้างเอ่ย เด็กๆต้องฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ G G อ่านว่า จอ E G นะคะ ต่อไป Q ตัว Q นะคะ Q อ่านว่า คอ อี ว Q Q คอ อี ว Q บรรทัดสุดท้ายนะคะ ตัวอะไรเอ่ย Z นะคะ Z อ่านว่า ซอ แอ ดอ Z ซอ แอ ดอ Z เขียนลงไปเลยค่ะ ตัวสุดท้ายคือตัวอะไรคะเด็กๆ D นะคะ ตัว D D อ่านว่า ดอ E D ดอ E D เสร็จแล้วเด็กๆทบทวนดูความเรียบร้อยนะคะ อ่าตัวเองเขียนเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือเปล่านะคะ แล้วช่วงนี้นะคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนบ่อยๆนะคะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะลูก ใช้เวลาว่างในการฝึกการอ่านการเขียน การบวกลบเลขนะคะการนับค่าจำนวนตัวเลขนะคะ เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่านะคะลูก เพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนในระดับชั้นป หนึ่ง นะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆมีเวลาว่างก็ต้องทบทวนอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะคะลูก เพื่อจะได้เป็นพื้นฐานที่ดีนะ ในระดับชั้นต่อไปนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ